สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาเซียนหลักสิบค่ะท่านผู้ชม ซึ่งงวดวันที่ 30 ธันวาคม 65นั่นก็เข้าตรงๆ เลขล่าง58วงกลมไว้ให้เลยค่ะท่านผู้ชม ติดตามงวดแรกแหกมานเลยค่ะ งวดนี้งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พศ 2566 เซียนหลักสิบกันเน้นมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชม เน้นมาให้สี่หาง แต่เล่นล่างนี่หางเดียวค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขสามตัวนั่นสองหาง เซียนหลักสิบนี่ มั่นใจค่ะท่านผู้ชม มั่นใจ เขามาแล้วหลายงวด เขามาแล้วหลายงวดซ้อน งวดนี้เซียนหลักสิบมั่นใจ เลขต้องเข้าแท้แน่นอนค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับเซียนหลักสิบพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับเซียนหลักสิบพร้อมๆกันเลยค่ะ
กับสวัสดีครับพี่เซียนหลักสิบกับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
โอ้เนาะครับอันพี่เซียนอัน
สวัส ดี ครับ สวัสดีแอดมินแล้วก็สวัสดี FC คนไทยทั่วไทยทั่วโลกครับผม
ครับผมสาธุสวัสดีครับ อัน
ครับ
พี่เซียนหลักสิบ
เป็นจังได FC มันๆกันแน่บอ
ผู้เพิ่นว่า
งวด
เพิ่น
มา
งวดที่แล้วมานี่ก็เข้าจังๆเนาะพี่เซียนเนาะ30ว่าหั่นเนาะ
ครับเขาจังๆแล้ว57 58 59เขาจังๆเลยแหละครับ
ครับผมวงกลมให้57 58 59ก็58เด้อเนาะพี่เซียนเนาะ
ครับ58ตรงๆเลย
ครับผมล่างอีกสำนักเนาะครับเนาะ
กับล่างอีกต่างหาก
ครับผม
ตรงไปตรงประเด็นเลยจนว่า FC นี่มานำกันบ่ยังว่า
ครับครับเพิ่นก็สิมีโชคมีลาภอยู่เพิ่นโทรหาบ่าวแอมเลาะทงให้ตามพี่เซียนหลักสิบให้ครับ
ครับงวดนี้ก็บ่ผิดหวังคือเก่าครับ วิ่งบนล่าง แต่ว่างวดนี้บ่ค่อยมีเวลาเด้อครับ เพราะว่าผมสิให้ไปเป็นบนล่าง
ครับ
ร่วม
ว่าหันเลขบนพี่เซียนบ่ได้เน้นนี่ผมเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับคะแนนก็บ่ถือดอกเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาครับผม
โอ้ครับผมครับผมเอาบ่เป็นหยังครับเอางวดวันที่17นี่ล่ะครับพี่เซียน
ครับรวดเดียว
FC เพิ่นมีโชค
ก็คือจบได้ผลเลย
หึได้ผล
วิ่งครับวันนี้วิ่งบนล่าง 903 ครับผม
903
ครับวิ่งบนล่าง 903 ครับผม
ครับผม903ครับ
จับคู่ 82
จับคู่82ครับ
83
83 83
92
92
93
93
94
94
95
95
04
04
05
05
14
14
15
15
ครับ10หางทั้งเบิดครับผม
ทั้งหมด10หางบ่ครับอันนี้
ครับ10หางครับ
ครับ
แล้วก็ ตัวเน้นด้วยครับตัวเน้นวันนี้สุดๆเลยครับ 4หางคือเก่า
ครับ เน้นให้จักหางครับนี่
4หางครับผม
สี่หาง
สี่หางเนี่ยบอกผิดหวังเลยครับผมเน้นที่83
83นี่บนหรือล่างครับนี่ บนโอ้บนบน
83มันมาทั้งบนเพราะว่าเลข
โอ้
83มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม
โอ้บนล่างบนล่าง ครับครับ
ครับแต่ว่า92นี่เน้นที่92นี่92นี่ล่างตรงๆเลยครับผม
เอา92ล่างครับผม
ครับ9 9เน้น95
เน้น95
ครับแล้วก็เน้นไปที่04
04ครับ
กับ4หาง
สี่หางพอดีงามเนาะปีเซียนเนาะ
ครับผมเพราะว่าผมจะให้ เลขบน2หางครับผมเลขบน3ตัวครับผม
เลขสามตัวครับสองหาง
ครับ104ครับผมหางหนึ่ง
104
ครับแล้วก็159งวดที่ผ่านมามันบ่มานี่แหละงวดนี้แหละครับ
โอ้นอถึงสิมา ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดสวยงามพี่เซียน
ครับเพราะว่าเลขในสูตรนี้ยังบ่ทันรู้จักเจอครับผม
บ่พลาดจักเทื่อเลยบ่ครับนี่
ครับ
แน่นอนเนาะ
ครับเลข
โอ้
ในสูตรนี้ยังบ่ทันรู้จักเจอครับตั้งแต่1หามา
ครับแม่นอยู่แม่นอยู่
ครับ
งวดนี้งวดที่ผ่านมา30ธันวาก็เข้าจังๆเนาะ FC เนาะเนาะพี่เซียนเนาะ ครับ
ครับงวดแรกก็ของจังๆเลยครับผม
ครับนี่นี่ติดตามไปฝากเป็นงวดที่สองเนาะพี่เซียนเนาะครับเนาะ ครับโอ้ย
ครับผมเพราะว่าเน้นรอบเดียวก็คือจบเลยบ่มีรอบสองครับผม
ครับ
เพราะว่าการรอบสองมานี่มันเริ่มสิเพี้ยนนะผมก็เลยบ่อยากให้นะครับ
ครับ
แต่ว่าสูตรนี้มาสูตรใดก็สูตรนั้นเลยคือว่า พิมพ์ลงไปตรงๆตามสูตรเขานี่ บ่ผิดหวังครับผม
ครับผมพี่เซียน
FC มั่นใจว่า สูตรนี้มันเดินมา โดนแล้วครับ
ครับ อืมครับผมโอ้ยขอบคุณพี่เซียนหลายๆเด้อที่ให้ตัวเลขเด็ดๆไปฝาก FC เนาะก็บ่ค่อยว่างเนาะพี่เซียนเนาะโทรหา เฮ็ดงานทำ
ครับ ก็บ่หยังแต่ว่างวดนี้ก็ FC อย่าลืมตามแล้วก็การมีโชคมันจะได้ก็บอกกันได้
ครับครับ
ติดตามเรื่อยครับผม
ครับได้ครับพี่เซียนได้ครับผม มีหยังเพิ่มเติมอีกครับนี่พี่เซียน
ครับก็ให้ FC ที่มีโชคมีหมานก็ติดตามไปเรื่อยๆก็สิบ่ผิดหวังครับผม
ครับผมครับครับขอบพระคุณพี่เซียนหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เซียนสวัสดีครับ ครับครับผม
ครับผม
เนาะค่ะท่านผู้ชมเซียนหลักสิบ ก็ให้เขาตรงๆค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่30ธันวาคม65วงกลมไว้ให้เลย58ล่าง เขาล่างตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่17มกราคม66เซียนหลักสิบ ก็เน้นไว้ให้ละ4หาง วงกลมไว้ให้เลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมตัวเลขของเซียนหลักสิบกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนหลักสิบ ให้วิ่งบนล่างนั่นวิ่ง903 903 แล้วก็เลขที่เน้นๆให้กับ83 95 04 92ให้เน้นล่างค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขกันไว้ก็มี82 93 94 05 14 15 เลข3โตวก็มี104 159งวดวันที่30ธันวาคม65นั่นก็เข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชม58ล่างเข้าตรงๆงวดนี้เซียนหลักสิบก็ให้เน้นมามี83 92 95แล้วก็04ค่ะท่านผู้ชม ให้เน้นๆก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม พศ 2566 ค่ะ ขอให้มีโชค มีลาภ เฮงๆรวยๆกับเซียนหลักสิบนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิราธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะ